คือจริงๆแล้วอะผมไม่ใช่แฟนมันแท้หนังผีเยอะจริงๆแล้วกันคือผมก็กลัวแต่ผมก็ไม่เคยได้กล้าดูหนังผีเท่าไหร่กลัวผีก็ใช่คือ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 กลัวหนังผีอยู่แหละแบบกลัวจัมสแกแกกลัวแบบตกใจตัวกลัวแว่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่เคยได้ไม่เคยได้ดูแต่ก็พอมีเรื่องนี้ติดต่อมาคือมันน่าสนใจตรงที่ว่านอกจากความสยองขวัญของเรื่องเรื่องนี้แล้วอะผมว่ามีเรื่องของแบบ ความเชื่อที่ค่อนข้างแบบแตกต่างกันแล้วผมก็รับบทมาเป็นบาทหลวงอะไร้ยรู้สึกว่าเออดูดูแบบดูคงมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้ทาบทบาทอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบเออก็เลยรับรับเล่นและสนใจในเรื่องของกายภาพได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างในลุกเรื่องนี้เองในลุกในอะไรก็ไม่ได้มีเปลี่ยนเปนบบนนลี่ยนแปลงมากแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกันบ้านหนักในเรื่องของบทบาทของการเป็นคุณพ่อหรือบับบทบาทเป็นบาทหลวงมากกว่าเพราะว่าคือ พอมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างเซนซิทีฟเนี่ยเราก็ทีมงานก็ต้องพยายามไปปรึกษาหาบรซ้ัลว่าจะเป็นแบบคุณแพบบแบบ่อตัวจริงที่แบบว่ามาคอยแนะนําว่าเกิดอ,อะไรขึ้นยังไงยังไงบ้างยังสมมติว่าการเป็นบัตรหลวงที่จะมาปราบปีศาจได้หรือปราบสิ่งชั่วร้ายได้เนี่ยคือไม่ใช่บัตรหลวงใครก็ทําได้แต่ว่าต้องมีต้องต้องมีการยอมรับแล้วก็มีเรียกว่ามีการแต่งตั้งตตําแหน่งขึ้นมา กิดปุ้ยจะได้รับรับบทบาทนี้ในการทํากิจกรรมนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าเรียกว่าเราก็พยายามบบทำกานบ้านเยอะมากในในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการเข้าไปรับจริงๆใช่ไหมครับตื่นไปเรียนรู้ใช่ใช่ใช่กิดคนที่รับแล้วใช่ใช่ครับเราไปเรียนรู้แล้วว่าแบบไปขอความรู้อะไรเพื่อเพิ่มเติมการานต่อแต่ว่าคนคนดูหนังก็จะติดจากปัดหลงที่ภาพอี่จากหนังฝรั่งเยอะมากเลยอัดความแตกต่างไม่รู้จะดูไปดูไหมใคยดูเคยดูครับเพราะว่าากงงขอเรับ แต่ต่างที่คนดูแบบเพอร์เซพชันคือจริงๆอย่างสมมติว่าอาผ่านโรูบาร์ฟีของของฝรั่งอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบอาทิเช่นคอนสแตนตินอะไรเงี้ยครับท,ที่แบบเล่นกันแบบฟุตโอลอะไรเงี้ยแต่ว่าคืออย่างอย่างในภาพเดินเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้จจไ,ไ,ดไปถึงขนาดนั้นแต่ว่าถามว่ามีแอคชั่นไหมก็ยังคงม,มีมีแอคชั่นอยู่มีอะไรอยู่แต่ว่าจนดไหนจะเป็นเรื่องของแบบความเชื่อไม่ว,ว่าจะเป็นความความเชื่อใน ใน,ในพระเจ้าหรือว่าความเชื่อในตัวเราเองครับมจะมีการต,ต่อต่อสู้กันในระหว่างความคิดความศรัทธาอะไรเป็นในแนวนั้นมากกว่าเ่าเราเป็นคนตัวผีแล้วเราต้องทาใจกับการไปอยู่ในกองถ่ายยังไงบ้างนะเราพิสูจย์กับาัวหนังผีนะคือจริงๆแล้วตอนแรกก็จินตนาการไม่ออกแต่ว่าพอ,พอไปแล้วก็แต่ว่าคือก็โอเคแหละเพราะว่าในในกองในทีมงานมันก็ คนก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะอะไรแต่มันก็มีแค่าบางจังหวะที่แบบว่าคนเก็บของแล้วย,ย้ายของอะไรแล้วเลวยนั่งอยู่ห้องเดิมอะไรก็อาจจะมีแบบหลอนๆบ้างนิดหน่อยต้อถัางถ่ายจริงเรากล้าดูถัหลอนมั้่ไม่รู้ครับเพราะว่าเอาจริงก็ว่ามันต้องพอตัดต่อมันจะน่ากลัวกว่าเดิมคืออย่างที่แบบวันนี้ผมเพิ่งเห็นตัวตัวยาวตัวตัวอย่างตัวอย่างตัวยาวอะไรก็ก็น่ากลัวอยู่กลัวซุกงวยซะงั้นครับ ก็ S <S แต่ยังไงผมก็ต้องไปงานลอกการไล่แล้วแหละ<อ>แล้วไ,ไปนั่งดูเลยแต่ว่าได้ดูกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเครจยเอามาเล่าใช่แต่จะติดตามใช่แต่จะติดตามแต่ว่า,วาแต่ว่าไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าบางทีมันบางบาง,บางอย่างมันอาจจะทำให้แบบมันสนุกม,มากจนแบบจน,จนเราอยากติดตามจนกลัวแล้วก็ยอมเลยแล้วต้องต้องลองดูในเรื่องนี้การเป็นแบบทำท่าแรกเราก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานใช่ไหมใช่ใช่ครับเพราะว่าเราเรามาจากมาจากกรุงเทพแล้วก็ถูกส่งมอบงานมาจากกรุงเทพเพื่อเพื่อให้มาที่คาแรคมาพูดภาษาการ ก็ฝากติดตามแล้วถือว่าเป็นชั่งในเขาเรยอะไชีวิตาการทำงานเราใช่ก็เรียกว่าเป็นเป็นงานที่เรียกว่าท้าทายมากในในอาชีพ h า i r d ที่แบบได้มีโอกาสทํามาจนนี้รู้สึกว่าน่าจะค่อนขอ้างฉีกมากๆแล้วก็ห่างไกลจากตัวเองมาก,มากๆก็อยากให้ทุกคนลองลองติดตามดูดกับรบว่าเออ Hair 70 ของับขวัตอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้เราหว่ะมีก่อนแล้วเอยไปขอเขาท,ะทะ้อท้าเราอย่างนี้เลยค่ะพี่เจมพี่เจมยอมไหมล่ะไม่ยอมหรอกอขนาดงานแต่งเขาก็ยังไม่ให้อ้าวไม่แม้จะรอทองขนาเขาอ่ะให้เงินแต่เขาไม่ได้ให้ทองไนงะเราอ่ทวงทองเขามาตั้งแต่แรกไงเพราะ <c oughs> ว่าเขาก็เป็นเจ้าพ่อร้านทองอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เลยแบบทวงเขามาตั้งแต่แรกจนแบบเนี่ยจน ัดผ่อนจนมาบอกว่าให้มีลูกอีกออถึงจะให้ทองผมก็เลยไม่รู้ว่าอะไรยังไงเนี่ยราทวงคองเระทวงเยอะไม่หลักพี่เตมตอนที่แต่งงานถ้าวทวงไม่เยอะหรอกก็1-10บาทก็แล้วแต่จะคิดเตอรเราเรามีลิมิตเรามีเลนใช่มีเลนช์ให้ ช,ช่วงที่ทองมันแพงมานิดนึงแต่ว่าช่วงที่ถามอะทองยังไม่แพงขนาดนี้ครับ <laughs> ก็ื่องมีน้องก็เลยว่าเรื่องมีน้องจริงๆตอนนี้ผมก็คุยกับทางทางโฟมแหละว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นพีเลียดของการแบบการท่องเที่ยว เพราะว่าเราเพิ่งป so okay, ิดน <sh arp inhale> ู <displacement> Alright, ่นปิดนี่อะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งใจว่าปีนี้เราจะแบบว่าค่อยๆไปชิปต่างๆให้แบบว่าให้หนักใจแล้วเราก็จะมาแบบค่อยๆจริงจังรอบคือระหว่างเที่ยวนี่แหละว่าระหว่างเที่ยวนี่แหละอครับคือจริงๆก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเชียร์อยู่ก็ฝากฝากเชียร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ลองดูแลกันแต่ว่าคือหลักๆผมตั้งใจว่าอยากอยากจะเดินทางต่อเพราะว่ากลัวกลัวว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเดินทางลำบากหรือว่าอะไร อันนี้พี่เกดก็ยิ้มออกเลยสิคะ,คะเขาไม่ได้จ่ายท้องให้ใครแล้วแน่ๆตอนนี้ใช่ก็เดี๋ยวแต่ว่าถ้ามีเมื่อไหร่นะครับก็ก็รบกวนฝากฝากไปถาม,มพี่เกดให้ด้วยเออเขาบ่นนะว่าเวลามีข่าวดีจะต,ต้องนึกถึงพี่เกดตลอดเลยอะไรเงี้ยเ <c oughs> ขาบ่นนะเขาบน่นเอเขาบ่นนะครับบ่นยี้เลยเวลาใครมีข่าวดีต้องนึกถึงพี่เกดก็พี่เกดเขาดูล่ำซ้ำไงดูแบบช่วงนี้ออร่าเป็นแบบนี่นั่นอะไรเงี้ย นี่จะาเมื่อไรครับสาวเสืหรอสาวสาวเสือเขาอครับไม่รู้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 เลยครับไม่รู้หน้าไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เออไม่รู้จริงจริงและทีนี้เขาบอกว่าเขาเม็ดในการให้ของแต่ละครั้งเขาการลงทุนในระยะยาวถ้าเขามีข่าวดีเมื่อไหร่เขาก็จะได้กําไรอันนี้มองยังไงบ้างก็จริงๆก็เป็นเรื่องจริงเหรอครับเพราะว่าเป็นจริงๆมันก็เป็นเหมือนกับ คือถ้าเกิดว่าเอาตามหลักจริงๆถ้าเกิดว่าใครให้อะไรมาล้วก็ต้องให้คืนเขาอะไราเงี้ยแต่ก็ขึ้นอยู่กับมูลค่านะโมเมนต์นั้นอะไรเงี้ยซึ่งมูลค่ามันจะค่อนข้างสูงไปเรื่อยๆแล้วคิดว่าเขาจะได้กําไรตอนไหนครับเพราะว่าเขาให้ไปเยอะแล้วเขาไม่มีข่าวเกี่ยวกับเขาเลยไม่แน่ใจว่าเขาจะได้กําไรไหมครับวึงว่าเขาแรงมากไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ทุนคืนหรือเปล่าวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูถ้า คือเราไม่อ่านร่วงรู้อนาคตได้ครับไม่งั้นไม่ไม่แน่นะครับบางทีทุกคนอาจจะต้องเอาทุนไปคืนเขาแบบมันเพิงเยอะเลยแหรอตอเราเคยเห็นพอเขาจะแต่งงานอะอุ้ยไม่ไม่ไม่รู้ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วช่วงนี้เขาบอกมีการจับจีนอเมนดากับพี่เก๊อะไรเงี้ยเฉี่ยไหมฮะเราเฉี่ยไหมอะเออยยังไม่ตามดูเลยอันลลาสุดยังไม่ได้ตามดูงานวันเกิดอเมนดาแล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อมเยดาแล้วก็เทมป์ไปเนี่ยเป้ใช่คู่นี้พอเป็นไปได้นะครับก็สาวสาวฝรั่งแับหนุ่มโกลมโกลมเป จริงแล้วก็ไม่ไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ครับไม่ค่อยรู้ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยเชียร์อะไรนะใช่ใช่ครับหมายว่าไม่ไม่ค่อยรู้ครับเราคาดก่อนอย่างเห็นข่าวดีเพราะตอนจริงก็แล้วแต่เขาอะไรครับเพราะว่าพี่เกย์เขาก็ในทุกวันอ่ะเขาก็มีความสุขอยู่แล้วเราเห็นความสุขมากเลยทุกวันเขาคนนี้ปิดท้ายที่แบว่าให้เงินใส่ปล่อยยังไงพี่ต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นพวกที่เงาๆต่อเลยอย่างเงี้ยไม่นชีวิมัช่างนั้นไม่เออ จริงๆอ๋อมีมีนัดกันด้วยครับก็ด<า>เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะขาไม่ใช่หมายความว่าเออนัดดีให้กำลังใจกันเยอะๆ,ๆ,ๆใช่ครับแต่ว,ว่าเราว,ว่าให้กำลังใจแล้วก็คืยนฟูกันตลอดเงนะี้ยแตกว่าก็มีนัดแบบแก๊งคนดีเรานี่แหละก็แบบว,ว่าเออเดี๋ยวไปบ้านไปไปกินคงกินข้าวอนะไรอย่างเงี้ยถ่านัดมาเรารับฟื้ใช่ไหมคะวางหรือว่าความเศร้าความเศร้าขึที่บอยเขาไม่ค่อยได้เล่าอยู่แล้วครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็รู้บ้างแต่วิพรเขาไม่ได้ไม่ได้เล่าดีเทลอะไรนีดแบบถึกซึ้งอะไรให้กำลังใจกันนะคะใช่แต่ว่าเราก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าให้กันเสมอขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะ Welcome to Star Society